ย้อนเวลากับลุงชาญ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ปีของหนังน้ำพุ วัยระเริง และหนังอา มาดูข่าววงการบันเทิงของปีนี้กันบ้างนะครับ จารุณีสุขสวัสดิ์ประสบอุบัติเหตุจนหลังหัก ระหว่างการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องบ้านสีดอกรัก โดยตกจากรถจิ๊บที่สรพงษ์ชาตรีเป็นคนขับ และเรื่องนี้เป็นผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกของเบิร์ดธงชัยอีกด้วยนะครับ สุวรรณีสุคนธา นักเขียนเจ้าของผลงานเรื่องของน้ำพุ เขาชื่อการ คนเริงเมือง เสียชีวิต เธอเสียชีวิตขณะไปจ่ายตลาด โดยถูกวัยรุ่นพยายามชิงรถยนต์ เข้าทำร้ายด้วยอาวุธจนเสียชีวิต เพื่อที่จะนำไปขายแล้วหาซื้อยาเสพติด แกรนเอ็กซ์วงแตก จากการเกิดปัญหาภายในโดยแยกกันเป็นสองวงนะครับ วงหนึ่งใช้ชื่อว่า แกรนเอ็กซ์ Family และอีกวงหนึ่งใช้ชื่อว่าวงเพื่อน ภาพยนตร์น้ำพุทำรายได้ถล่มทลาย สิบแปด ล้านบาท และอำพลลำพูนได้รับรางวัลดาราชายของเอเชียแปซิฟิก หนังโป๊ระบาดทั่วประเทศ โดยเริ่มจากหนังอาถรรพ์น้ำมันพราย หลังจากนั้นหนังผีแนวโป๊เปลือยก็ตามมาอีกมากมาย จนตำรวจต้องกวาดล้าง มีการปิดโรงหนังและหนังหลายเรื่องโดนห้ามฉาย ผุสรัตน์แก้ผ้า หนึ่งแสน บาท ผุสรัตน์ดาราถ่ายปฏิทินวาบหวิวให้กับเครื่องดื่มยี่ห้อหนึ่ง แววมาว่าได้ค่าตัวในการแก้ผ้าครั้งนี้ หนึ่งแสน บาท ยุคนั้นถือว่าไม่น้อยเลยนะครับ สอนเพชรสอนสุพรรณที่กำลังโด่งดังจากเพลงไอ้หวังตายแน่ ถูกตีหัวบนเวทีด้วยขวดน้ำปลา ขณะทำการแสดงที่จังหวัดสุพรรณบุรี โดยเพื่อนคนหนึ่ง รายการทีวีที่ดังที่สุดคือรายการพลิกล็อกทางช่องห้า และกำเนิดรายการใหม่ที่ชื่อว่ารายการมาตามนัด ผมของนักร้องชาวอเมริกันไมเคิลแจ็กสันถูกไฟไหม้ระหว่างการถ่ายทำโฆษณาเป๊ปซี่ นายกรัฐมนตรีของปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คือพลเอกเปรมติณสูลานนท์ นางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คือคุณสาวินีปการนัง ยี่สิบสี่ มกราคม เครื่องคอมพิวเตอร์ Macintosh ของบริษัท Apple ออกวางจำหน่ายเป็นครั้งแรกในราคา สองพันห้าร้อย เหรียญสหรัฐ สี่ กุมภาพันธ์ ขบวนการเซนไตลำดับที่ แปด ขบวนการซูเปอร์อิเล็กตรอนไบโอแมนแพร่ภาพเป็นครั้งแรก ยี่สิบสอง พฤษภาคม สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี เสด็จสวรรคต ณ พระตำหนักวังสุโขทัย สามสิบ พฤษภาคม ลิเวอร์พูลและโรม่าของอิตาลีต้องตัดสินด้วยการดวลจุดโทษหลังจากเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งในรอบชิงชนะเลิศของฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป ยูโรเปียนคัพที่สนามกีฬาโอลิมปิกในกรุงโรม ด้วยชัยชนะครั้งนี้ทำให้ลิเวอร์พูลกลายเป็นสโมสรอังกฤษแห่งแรกที่สามารถคว้าแชมป์รายการสำคัญได้สามรายการในฤดูกาลเดียวกัน ยี่สิบแปด กรกฎาคมถึง สิบสอง สิงหาคม การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนครั้งที่ ยี่สิบสาม ณ ลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา สิบเอ็ด กันยายน สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด ได้ดำเนินการรื้อฟื้นการประกวดนางสาวไทยใหม่อีกครั้ง หลังจากหยุดไปตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก อันเนื่องมาจากความไม่สงบในประเทศ สิบสอง ตุลาคม ขบวนการ พี ไอ อาร์ เอ ประสบความล้มเหลวในความพยายามลอบสังหารมาร์กาเร็ต แทชเชอร์ นายกรัฐมนตรีอังกฤษ พร้อมด้วยคณะรัฐมนตรี ณ โรงแรมในไบรตัน สามสิบเอ็ด ตุลาคม นายกรัฐมนตรีอินทิราคานธีแห่งอินเดีย ถูกลอบสังหาร โดยทหารรักษาความปลอดภัยของตนเอง ทำให้เกิดจราจลไปทั่วกรุงนิวเดลี หก พฤศจิกายน การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกนของพรรครีพับลิกันเอาชนะอดีตรองประธานาธิบดีพรรคเดโมแครต วอเตอร์ เอฟ มอนเดล ด้วยคะแนนเสียงนิยม ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงที่สุดนับตั้งแต่ชัยชนะด้วยคะแนนนิยมของริชาร์ดนิกสันที่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า หนึ่ง ธันวาคม ศูนย์การค้า ริเวอร์ซิตี้ ท่าน้ำสี่พระยา เปิดอย่างเป็นทางการ สาม ธันวาคม ภัยพิบัติโภปาล โรงงานผลิตยาฆ่าแมลง ยูเนียนแคบริด ในโภปาล เมืองหลวงรัฐมัธยประเทศ ประเทศอินเดีย เกิดอุบัติเหตุถังบรรจุก๊าซเมทิลไอโซไซยาไนด์และสารพิษอื่นๆเกิดการรั่วไหล ทำให้มีผู้เสียชีวิตประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน เป็นภัยพิบัติที่ร้ายแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของวงการอุตสาหกรรม ฝรั่งเศสเอาชนะสเปน สองประตูต่อศูนย์ คว้าแชมป์ยูโร หนึ่งเก้าแปดสี่ ได้มีการตราพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน มีผลบังคับวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด อันสืบเนื่องมาจากต้องการสกัดกั้นแชร์แม่ชม้อย แต่ก็ไม่เป็นผลจนแม่ชม้อยหลบหนีและถูกจับในเวลาต่อมา คนดังที่เกิด พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คิมจองอึน โตศักดิ์สิทธิ์ เฟรนันโด ตอเลส แดนวรเวท แจ๊สชวนชื่น เป๊กผลิตโชค บอยปกรณ์ เป้อารักษ์ พันวรการ ไอซ์ศรัณยู น้ำหวานซาซ่า ฟิล์มรัฐภูมิ และสกาเลตโจแฮนสัน เพลงฮิตปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด รู้ว่าเขาหลอกโดยศิรินทรานิยากร รางวัลแด่คนช่างฝัน จรัลมโนเพชร อัลบั้มเอื้องพึ่งจันผา ในนามจรัลและ The Cable Made in Thailand สตูดิโออัลบั้มชุดที่ห้าของวงคาราบาว ขายได้มากถึง ห้า ล้านชุด ดีเจเสียงใส อัลบั้มนันทิดา สองเจ็ด
เสียงใสๆคนนั้นเป็น
วงชาตรี อัลบั้มชาตรีทศวรรษ
ทักทายด้วยจิตแจ่มใส
รอวันฉันรักเธอโดยคีรีบูน
ฉันคิดถึงเธออยู่
ความทรงจำแม็กอินทอชอัลบั้มซึ่งกันและกัน
ทั้งหลายที่ฉัน
เช้าวันอาทิตย์โดยวงบาราคูดัต
เช้าวันอาทิตย์
นกเขาคูรักรวมเพลงร้องคู่อมตะชุดรวมดาว
เขาคู จุก จุกกรูนกมัน
หนึ่งเดียวคนนี้ ปุอัญชลีจงคดียกิจ
หนึ่งเดียวคนนี้
เป็นแฟนกันได้ยังไง จากสาวสาวสาว
เราเป็นแฟนกัน
คนข้างเคียงจากคณะฟรุตตี้
รักจริงก็
ป้าแช่มจากแกรนเอ็ก เด็กปั๊ม คนด่านเกวียน อัลบั้มเด็กปั๊ม
บ่แม่นซ้ำอ่างย้อน
ตาผุยชุมแพ วงอมตะชุดซี่โครงบุญมา คาตะกัญชาโดยคณะเนื้อกับหนัง Flesh and Skin ไปทะเลโดยปานศักดิ์รังสิพรามนกุล เพลงนี้มีการทำมิวสิกวิดีโอเป็นเพลงแรกของประเทศไทยด้วยนะครับ เงาจากอัลบั้มเทคโนโลยีโดยหลังร็อกเคสตรา ทางฝั่งเพลงสากลนะครับ Hello ของ Lionel Richie Karma Chameleon ของ Culture Club Girl Just Want to Have Fun Cyndi Lauper Van Halen กับเพลง Jump Like a Virgin โดย Madonna จอร์จมิเชลกับ Careless Whisper Billy Ocean Caribbean Queen Ray Parker Junior Ghostbuster Stevie Wonder I Just Call to Say I Love You คณะสเลดกับเพลง My Oh My Murray Head One Night in Bangkok Scorpion Still Loving You Bon Jovi Runaway Rockwell Somebody Watching Me Heaven โดย Bryan Adams อัลบั้ม Reckless และ Ride the Lightning จาก Metallica หนังไทยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด หนุมานพบ สิบเอ็ด ยอดมนุษย์ นำแสดงโดยยอดชายเมฆสุวรรณ ภาวนาชนะจิต สีเผือก ศรีสุริยา กองพันทหารเกณฑ์ นำโดยปัญญานิรันดร์กุล เดอดอกสะเดา โนตเชิญยิ้ม จอดอกจิก และลอต๊อก ขอแค่คิดถึง นำแสดงโดยสุชาติชวางกูล ใหม่สิริวิมล ธงชัยแม็กอินไต ราณีกรีนเบิร์ก ข้ามากับพระ นำโดยสมบัติเมธานี สรพงษ์ชาตรี บินบรรลือฤทธิ์ ทิติมาสังคพิทักษ์ ดามดัสกร สมศักดิ์ชัยสงคราม นักร้องนักเลง นำโดยสายันสัญญา พุ่มพวงดวงจันทร์ นันทิดาแก้วบัวสาย ทวนทนคำมีศรี ภาพยนตร์เรื่องน้ำพุ ภาพยนตร์แห่งปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นำแสดงโดย ภัทราวดีศรีไตรรัตน์ อำพลลำพูน วัสมนวัฒโรดม เรวัตพุทธินันท์ สุเชาพงษ์วิไล สุรศักดิ์วงไทย เพชรตัดเพชร นำแสดงโดยสรพงษ์ชาตรี อภิรดีภวปูตานนท์ โกวิทวัฒนกุล อโนชาวยอดบุตร ลินดาค้าทันเจริญ วิยดาอุมาริน เลดี้ฝรั่งดอง นำโดยจารุณีสุขสวัสดิ์ พร้อมพงษ์นพฤทธิ์ อรัญญานามวงศ์ สาวิตรีสามิภักดิ์ ภัทราธิวานนท์ อัมพาภูสิทธิ์ วัยระเริง นับว่าเป็นจุดกำเนิดอีกเรื่องของวงไมโครนะครับ นำแสดงโดยอัมพลลำพูน วัสมนวัสโลดม สุลาลีวันสุวรรณทัศน์ สุริวิภากุลตังวัฒนา และสมาชิกวงไมโคร สยามสแควร์ นำโดยวงศกรรัศมิทัศน์ อนุสราจันทลังสี อัธพลประเสริฐยิ่ง สุริวิภากุลตังวัฒนา และวิทยาสุภพรโอภาส สาวดินระเบิด นำแสดงโดยเพ็ญพักศิริกุล ธีรพงษ์เหลียวรักวงศ์ โนตเชิญยิ้ม ทิติมาสังคพิทักษ์ ลินดาค้าทันเจริญ สาวนาสั่งแฟน นำแสดงโดยยอดรักสลักใจ พุ่มพวงดวงจันทร์ พรพันธ์เกษมสุ อนุสรณ์เตชะปัญญา สออาสนจินดา สรินทิพย์สิริวัล หยุดหัวใจไว้ที่รัก เรื่องนี้นำแสดงโดยอนุสราจันทลังสี และเล็กคาราบาวหรือปรีชาชนะภัยนะครับ อิสรภาพของทองพูนโคกโพ นำโดยสรพงษ์ชาตรี วิชุดามงคลเขต สุเชาพงษ์วิไล ไกลลาดเกรียงไกร อภินิหารน้ำมันพรายนำโดยธนิตพงษ์มนูนใจการจิตประติมาจุ๋มจิ๋มเข็มเล็กแพรวมาศมารุตสมศักดิ์ชัยสงคราม นางพรายขนองรักนำโดยล้อต๊อกนาเดียแอนโดชาลีรัตติยาทิพาพันธ์พันธิกาดาราพรและเพนแขปันโส หอสาวนำโดยเด๋อดอกสะเดาดีดอกมะดันโนตเชิญยิ้มคนึงนิดนฤมลแขลดาชูศรีมีสมมน เสน่ห์สาวใช้นำโดยอาทิตย์พรหมคุณจุ๋มจิ๋มเข็มเล็กและแพรวมาศมารุต ทางฝั่งหนังต่างประเทศนะครับในปีนี้ เริ่มกันที่เรื่อง Terminator คนเหล็ก สองพันยี่สิบเก้า ภาคหนึ่ง นำแสดงโดยอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนกเกอร์ลินดาแฮมิลตันและไมเคิลบีน ขุมทรัพย์สุดขอบฟ้าภาคสองตอนถล่มวิหารเจ้าแม่กาลี เกรมลินปีศาจสน Footloose ภาพยนตร์ละครเพลงนำแสดงโดยเควินเบคอนและโลลี่ซิงเกอร์แดเนียลเวดและจอห์นไรโก บริษัทกำจัดผีหรือ Ghostbuster นำแสดงโดยบิลเมอร์เรย์ซิกนีวีเวอร์ฮารอดลามิสและริกส์มอเรนิส A Nightmare on Elm Street หรือนิ้วเขมือบภาพยนตร์นักฆ่าเหนือธรรมชาตินำแสดงโดยฮีเธอร์แลงเจนแคมป์จอห์นแซ็กซอนโรเบิร์ตอิงลาวในบทเฟรดดี้ครูเกอร์และจอห์นนี่เดป ขาตั้งสู้หนังฮ่องกงนำแสดงโดยแจ็คกี้ชานซัมโมฮุงหยวนเปียวโลล่าฟอร์เนอร์ Star Trek ภาคสาม ค้นหาสป็อกมนุษย์มหัศจรรย์ ในงานประกาศรางวัลออสการ์ครั้งที่ ห้าสิบหก Term of Endearment คว้ารางวัลออสการ์ไปถึง ห้ารางวัลจากทั้งหมด สิบเอ็ด รางวัลซึ่งรวมถึงรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมและนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมได้แก่แจ็คนิโคลสัน ละครปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ชัยเชษฐ์ นักแสดงนำคือสุริยาชินพันธ์ ผุษรัตน์ดารา ยุวนารีธิดารัตน์ ชัยราชพงศ์ วิไลลักษณ์วัยงาน เหรียญมรดกนำโดยสุภชัยเทียนอนันต์และมนฤดียมาภัย เก้าอี้ขาวในห้องแดงทางช่องสามนำโดยนพพลโกมารชุน มยุราธนบุตร สรัญยูวงศ์กระจ่าง อุทุมพรศิลาพันธ์ ยุรนันท์พมรมนตรี และชลิตเฟื่องอารมณ์ คุณหญิงนอกทำเนียบทางช่องสามนะครับนำโดยพินโยทองเจือ นันทวันเมฆใหญ่ ลินดาค้าทันเจริญ เป็นหนึ่งชัยชิด ทัดดาวบุษยาทางช่องห้านำโดยยุรนันท์พมรมนตรี อาภาพรกรทิพย์ ดิลกทองวัฒนา เปียทิพย์คุ้มวง และนาตยาแดงบูหงา วงเวียนหัวใจทางช่องเก้า นำโดยธงชัยแม็กอินไตที่ที่มาสังขพิทักษ์พรพันธ์เกษมสุและนาตยาแดงบูหงา ตราไว้ในดวงจิตนำโดยนาถภูวนัยรัชนูบุญชูดวงเด็กหญิงวันวิสาดำขำเด็กชายบอยเนติลักษณ์ ชาญวุฒิพรหมสาขาณสกลนคร ซีอุย อีกหนึ่งละครที่น่ากลัวสำหรับเด็กยุคนั้นนะครับนำโดยเทิดพรมโนไพบูลย์ออกอากาศทางช่องเจ็ด และปีนี้วงการบันเทิงก็รุ่งเรืองมากนะครับทางหนังและเพลงโดยเฉพาะหนังเรื่องน้ำพุและวัยระเริง วัยรุ่นพศนี้คงได้ดูกันทุกคน เล่าให้ลุงชาญฟังบ้างนะครับว่าช่วงนั้นหนังสองเรื่องนี้ดังขนาดไหน หรือมีอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับพศนี้ก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ และก็ผ่านไปอีกพศนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกับการได้ย้อนอดีต สวัสดีครับ